โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่
ตอนนี้พัตเตอร์มาเรียนแล้วครับ ตอนนี้ผมเขียนแบบฝึก ให้พัตเตอร์ผสมสี พัตเตอร์ชอบ ชอบลายไทยมาก ผมก็เลยไม่อยากทำช่องสี่เหลี่ยมธรรมดา เขียนเป็นกระหนก อย่าให้เขารูปกระหนกบางๆ แต่ละช่องเป็นสีอะไรเป็นสีอะไร จะได้สีอะไร โอเคครับ เริ่มการสอนเลยดีกว่า พัตเตอร์พร้อมยัง อ่ะอย่าสอนจับพู่กันก่อน สอนจับพู่กันก่อน จับพู่กันก่อน พัตเตอร์มานี่ พัตเตอร์ดูนี่นะ ถ้าเกิดเราจับพู่กันตรง พู่กันก็จะเล็กใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราจับพู่กันเอียง พู่กันก็จะใหญ่ โอเคไหม อยากให้ใหญ่ขนาดไหน พัตเตอร์ก็ต้องเอียงเท่านั้น โอเคไหม อย่างครูเอียงแค่นี้ เอ๊ะ ก็จะเล็กลง เอียงมากอีก ก็จะเล็ก ก็จะใหญ่ขึ้นอีก เอียงมากอีก ก็จะใหญ่ขึ้นอีก เห็นไหมแต่อยากให้เล็กมากเลย ใช้หัวพู่กันอย่างนี้ โอเคไหม อยู่ที่เราจะเอียง อ่า ลองเอียงเล่นดู อ่า ลองเอียงเล่นดู จับจาก ไหนลองทำหัวพู่กันตรงดิ หัวพู่กันตรง หัวพู่กันตรงเด่งเลย มันก็จะเล็กใช่ไหม เออ เล็กไหม เออ อยากให้ใหญ่ นอนแล้วก็ลาก เห็นไหม ใหญ่ไหม อยาก อยาก อยากให้ใหญ่อีกก็นอนสุดๆ เห็นไหม อยากให้ใหญ่ขึ้นอีกก็นอนสุดนะ เนี่ยเราปรับกูได้แค่เราจับนอนจับนี้ อ่ะพัตเตอร์ลองทำอย่างนี้ครู เล็ก ใหญ่ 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 อะไรเงี้ย อ่ะลองจับให้คล่องก่อน อ่ะจุ่มสีหน่อยพัตเตอร์ จุ่มสีหน่อยครับ เออ กล่าวขอบคุณบิ๊กตีใหญ่ที่ให้พัตเตอร์ อันนี้ให้เขาจับพู่กันกันนะ ได้ไหม อ่าทำอย่างนี้อย่าครูให้แบบฝึก อย่าเขียนไล่ตามนะ อันนี้เส้นเล็ก อันนี้จับตรง อันนี้ นอนแค่นี้ อันนี้นอนแค่นี้ อันนี้นอนสุดๆ อ่าสี่อย่างเนี่ยอันนี้ก็ เป็นแถวเป็นแถวนะ เป็นแถวเป็นแถว อ่าจัดการ อ่ะจัดการ เอาผมหยุดอัดแล้วเดี๋ยวให้เขาจับคู่กันในคล่องแล้วก็ มานี่ก่อนมานี่ก่อน จุ่มเสร็จอย่างนี้ใช่ไหม แตะแตะแตะกระดาษทีสองทีด้วย มันจะได้ไม่เยอะบอกเคไหมอ่ะ
มันจะได้ไม่ไหล
เออเวลาจุ่มเสร็จแตะทีสองทีสามทีโอเคไหมแตะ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 อย่างนี้เออมันจะได้ มันจะได้ไม่เยิ้มโอเคไหมพัตเตอร์อ่าจัดการ ใช้คู่กันให้คล่องก่อน เดี๋ยวเราต้องห้ามออกนอกกระหนกนะ เออนอนคู่กันอ่านอนอีกใช่ไหม เออสุดยอดสุดยอดเอานอนสุดๆเออแต่ถ้าเกิดรู้สึกมันแห้งอย่างนี้เราก็มาจุ่มแล้วก็แตะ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 แล้วมาทำอย่างนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ผ่านนะ เอาใหม่เขียนให้เต็มให้ยาวเลยให้เต็มแผ่นนี้เลยให้คล่องใช่ใช้งาน ขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีที่ให้สอนหนังสือครับหยุดอัดแล้ว ดูพัตเตอร์ให้เต็มที่ นี่นี่ทำไมไม่ไล่กันครับทำไมไม่ไล่นี่ไล่ไล่ไล่ให้ยาวเลยหัดหัดใช้เส้นก่อนหัดใช้เส้นก่อน หยุดอัดละ สู้ๆพัตเตอร์ นี่เราได้สีแดงแล้วใช่ไหม เหลืองแล้วใช่ไหมอ่ะดู อ่ะตาพัดจับจับคู่กัน จับคู่กัน เอาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง อันนี้เอาสีแดงผสมเหลืองดูดิเป็นสีอะไรดูดิ เอานี่นี่มัวแล้วมัวแล้วตาพัดมัวแล้ว เอาสีแดงนี่สีแดงสีแดงไปใส่เหลืองนี่เหลืองครูคอยไว้แล้วอ่ะ เอาสีแดงอ่ะสีแดงไหนลองไปจุ่มในนั้นดิเป็นสีอะไรอ่ะลอง เป็นสีอะไรครับเอาหมุนหมุนหมุน เป็นสีอะไรครับ
ตุ่ม
เออเป็นส้มใช่ไหม คราวนี้เราก็รู้เลยไหมแบบฝึกแดงผสมเหลืองเป็น
ตุ่ม
เออเป็นส้มอ่ามาอันนี้ครูให้เป็นแบบฝึกครูยังไม่ให้เราเดี๋ยวครูจะเขียนให้เราลงเอง อ่าเป็นส้มรู้แล้วใช่ไหม เราอยากได้สีอะไร ผสมอะไรใช่ไหม อ่าเป็นส้ม เป็นส้มไหม
ครูใช้มากี่ปีแล้ว
อ๋อสิบปีแล้วยังไม่หมดเลยเห็นไหม
ครูใช้น้อยๆ
แต่พวกเราเรียนกันแล้วก็ทิ้งเลยใช่ไหม อย่าไปทิ้งเด็กๆอ่าเนี่ยเป็นส้มแล้วใช่ไหมรู้ใช่ไหมแดงผสมเหลืองเป็น
ตุ่ม
ไม่ดูเลยแดงผสมเหลืองเป็น
ตุ่ม
นี่นะ สีส้มเป็นสีขั้นที่ สีขั้นที่หนึ่งมีอะไรผสมกันได้ไหม สีขั้นที่สองได้มาจากการ
สีขั้นที่หนึ่ง
ทำไมกัน
เอามาผสม
เนี่ยเห็นไหมใช่ไหม สีขั้นที่หนึ่งบวกสีขั้นที่หนึ่งแดงกับเหลืองผสมกันเป็นสีขั้นที่ คือ
ส้ม
โอเคเก่งมากอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้หน่อยอ่ะตีมือกับครูด้วย โอเค อ่ะต่อไปต่อไปนะต่อไปสีอะไรอย่ามาดูนะโอเคครับได้สีส้มแล้วครับเรียนรู้สีส้ม อ่ะหยุดอัดก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้วสอนยิงยิงยิงจังแล้ว ครับผม เอาสีเหลืองไปผสมสีน้ำเงินนี่เป็นสีอะไร
เขียว
สีเขียวสีเขียวเป็นสีขั้นที่เท่าไหร่
สอง
สีขั้นที่สองคือการผสมกันของสีขั้นที่
หนึ่ง
หนึ่งโอเค เยี่ยม
ทาตรงไหน
ลองลองทาเองไหม อ่าทาเองอ่าทา เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวครูทานี้ให้ได้เป็นแบบฝึก เดี๋ยวครูให้แบบฝึกไป ได้อันนี้เอาเอา
อันนี้คือแบบฝึก
อันนี้เอาไว้อันนี้เอาไว้ดูครับแต่เดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกให้เราทำเองอันหนึ่ง อันนี้เอาไว้ดู เออได้เป็นตัวอย่างไว้ดูครับ เอาใหม่ใหม่สีสีน้ำเงินเป็นสีขั้นที่
หนึ่ง
สีเหลืองเป็นสีขั้นที่
หนึ่ง
มีอะไรผสมกันได้ไหม โอเค พอสีน้ำเงินกับสีเหลืองผสมกันเป็นสี
เขียว
สีเขียวสีเขียวเป็นสีขั้นที่
สอง
สีเขียวเป็นสีขั้นที่สองคือการคือการอะไรผสมกันของสีขั้น
ที่หนึ่ง
เยี่ยมอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย โอเค <laughs> เอาสีแดงผสมกับสีน้ำเงินดูดิเป็นสีอะไร อ่าอ่าอ่า อย่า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 
สีม่วง
สีม่วงโอเค เอาพอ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 แล้วคุยถาม สีแดงเป็นสีขั้นที่เท่าไหร่สะพัด
สีขั้นที่หนึ่ง
ที่ มีอะไรผสมกันได้ไหม ไม่ได้เก่งมากสีน้ำเงินเป็นสีขั้นที่เท่าไหร่
หนึ่ง
มีอะไรผสมกันได้ไหม
ไม่ได้
สีแดงผสมกับสีน้ำเงินเป็นสีอะไร
สีน้ำเงินเป็นสีม่วง
เป็นสีอะไรเป็นสีม่วงสีม่วงเป็นสีขั้นที่เท่าไหร่
สอง
มีอะไรผสมกันได้ไหมครับ มีอะไรผสมกันได้คือการผสมกันของสีขั้นที่เท่าไหร่
หนึ่ง
เออเนี่ยสีสีทั้งหมดบนโลกนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะตะพัด เดี๋ยว ไอ้สีที่มันเพี้ยนเพี้ยนอะไรเงี้ย มันก็มาจากสีพวกนี้แหละแต่มันผสมอ่อนแก่โอเคไหมตะพัดไม่ฟังเลยตะพัดไม่ฟังเลย
อันนี้สีอันนี้ใช่สีดอกอัญชันไหม
อ่าเนี่ย ใช่ครับ เออเนี่ยสีหลักๆบนโลกนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละโอเคไหม อืม เดี๋ยวมันจะเพี้ยนไปนอกเหนืออย่างเนี้ยมันก็คือสีพวกเนี้ยมันมีอ่อนมีแก่มีใส่มากใส่น้อยมันก็จะกลายเป็นเพี้ยนไปอย่างเยอะแยะอีก
อันนี้คือ ผสมใช่ไหม
ครับผม อ่ะ สี สีส้มได้มาจากการผสมสีอะไร
สีขั้นที่หนึ่ง
ขั้นที่หนึ่งของของอะไรสีสีอะไรผสมกัน สีอะไรผสมกันได้สีส้ม สีอะไรผสมกันได้สีส้ม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีบอกหมดแล้วอะไรบวกอะไรได้เท่ากับอะไร
สีแดงกับสีเหลือง
สีเขียวต้องอะไรผสมกันสีอะไรผสมกัน
สีน้ำเงินกับสีเหลือง
สีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันเป็นสีอะไร
สีดอกอัญชัน
สีม่วงใช่ไหม สี ม่วงเป็นสีขั้นที่เท่าไหร่
สอง
สีเขียวเป็นสีขั้นที่เท่าไหร่
สอง
สีม่วงส้มเป็นสีขั้นที่เท่าไหร่ครับ
สอง
มีอะไรผสมกันได้ไหม คือการผสมกันของสีขั้นที่
หนึ่ง
เยี่ยมอาตี สี สีขั้นที่หนึ่งมีสีอะไรบ้าง
ที่หนึ่งมีสี
สีอะไรบ้าง
สีแดงกับสีเหลือง
สีแดงกับสีเหลือง
ก็สี น้ำเงินแล้วก็สีเหลือง
โอเคครับ
แล้วก็สีแดง
นี่จำไว้นี่มีแค่สามสีเท่านั้น แดงเหลืองน้ำเงินใช่ไหมสามสีเท่านั้นเองผสมกันได้เยอะแยะเลยนะ เรามีแม่สีเขาเรียกว่าแม่สี แม่สีมีเนี่ยเนี่ยแม่สี แม่สี ก็คือสีขั้นที่หนึ่งไหนพูดตามดิแม่สีคือสีขั้นที่หนึ่ง
แม่สีคือสีขั้นที่หนึ่ง
ไม่มีอะไรผสมกันได้
ไม่มีอะไรผสมกันได้
โอเคเดี๋ยวครูจะถามอีก อ่า คราวนี้ พักแป๊บหนึ่งอ่ะวาดวาดไปก่อนหัดใช้พู่กันเหมือนเดิมครูจะให้ลงสีแล้วหัดใช้พู่กันเหมือนเดิม อ่าไป
พูดกันนั่นไหน
พู่กันอันนี้จับใช้ข้อมือเส้นเล็กเส้นใหญ่เหมือนเดิมครูจะวาดรูปให้เราลงสีแล้ว
ขอหลงสวย
ครับผมครูจะวาดกระหนกแล้วให้เราลงสีห้ามออกนอกเส้นนะ โอเค สู้ครับพัด สู้ๆตาพัด ขอบคุณมิกซี่อยากรู้ดีให้ตาพัด สอนเอ้ยได้เรียนรู้เรื่องสีครับ นี้ถึงแบบฝึกสุดท้ายแล้วครับ
ขอ
ให้ตาพัดลากเส้นหัดใช้ได้ครับ
หนูขอหลวงพ่อกลวยด้วย
ให้ตาพัดลากเส้นใช้ข้อมือเส้นเล็กเส้นใหญ่ ให้รู้วิธีการใช้สีผสมสี แล้วตอนนี้แบบฝึกตาพัดพร้อมไหม ต้องลงสีตามต้นแบบตามแบบที่ผมให้ไปโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันพัดสู้ไหมเอาพลังไหม อ่าพร้อมทำแบบฝึกนะพัด อ่า อ่าเขาทำแบบฝึก
เขาไม่เหมือนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับนี่สีอยู่นี่ล้างพู่กันให้สะอาดนั้นเราฝึกข้อมือมานะเต็มที่แล้วนะไอ้มาแล้วนะทำให้ดีนะปลายปลายพู่กันใช่ไหม ถ้ามันแตกทำไงบิดใช่ไหมเออแต่งปลายเออ เวลาผสมสีเอ้ยเวลาเปลี่ยนสีล้างให้สะอาดใช่ไหม ครับ
แล้วก็บิดกัน
ครับผม เวลาเราจิ้มสีแล้วก็ควรมาแตะกระดาษด้วยสองสามครั้งด้วยใช่ไหมครับแตะเบาๆนะ อ่าทำตามแบบอ่าอยู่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 ใกล้ๆเลยอ่าอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอ่า สู้ตายตะพัดอ่าเริ่มแล้วครับเดี๋ยวมาดูงานพัดกันนะ จะจะผมว่าเขาน่าทำได้เพราะเขาฝึกเต้นมาอยากขยี้นะครูบอกว่าให้แตะแตะ เฮ้ยแตกหรือเปล่าแตกเอาไหม บอกว่าแตะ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 อย่างนี้ใช่ไหมเออครูแฮะพู่กันไม่แตกเลยใช่ไหม เอาบิดบิดล้างล้างให้สะอาดแล้วบิดใหม่คราวนี้แตะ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 สบาย อย่าบิดแรงบิดเบาๆก็พอละเออล้างให้สะอาดล้างให้สะอาด ถนัดไหม เออใช้ปลายพู่กัน อ่า เดี๋ยวครูนี่เออ รู้สึกไม่ชุ่มเลยอ่าเรายังเด็กอยู่เดี๋ยวกลับไปฝึกบ้านด้วยโอเคไหม
อุ้ยได้สีหนูไปดิ
เอออ่า ปลายพู่กันนะปลายพู่กันนะใช้ปลายพู่กันไม่งั้นมันเล็กไม่ได้นะเราฝึกมาแล้ว เอาอีกมือนึงจับกระดาษด้วยไหม เออกลัวเลื่อนอ่าจับไปเลยเดี๋ยวนี้ก็แบบฝึกเราเออลงเราฝึกนะเออฝึกมาแล้วเออลากทีเดียวอย่าอย่าทับมากอย่ากระดาษขาด ทำให้ดีที่สุดให้เหมือนที่สุด ไม่สวยไม่เป็นไรทำให้เหมือนที่สุด เออ เออสวยมากโอ้โหอย่าออกนะอืสวยมากสวยมากตาพัดสวยมากโอ้โหสุดยอด อ่ารู้ว่ามันแบบแห้งแล้วก็จุ่ม ถ้ามันยังมีสีอยู่ก็ไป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 เออ อืมอืมอืม สุดยอด อ่าลงไปตามแบบเลยนะตาพัดสีเนี่ยไม่ต้องไปกลัวสีมันไม่ไม่เหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวพอมันแห้งมันจะเข้ากันเองเอออย่าอย่าไปคิดมากอืม อ่าไป ทำให้เหมือนแบบนะอ่าครูหยุดอัดละสวยมากทำให้เหมือนแบบเลยนะตาพัดสู้ๆสวยมาก เด็กๆก็ยังมีขู่ขาบ้างนะ ให้เขารู้จักใช้พู่กันการผสมสีพื้นฐาน นะครับเดี๋ยวผมให้สีเขาไปทำบ้านเลย <laughs> สุดยอดเลยชอบมากเลยเด็กชอบศิลปะไทย ครูไม่บอกกันนะพัดเห็นแบบยังไงใส่อย่างนั้นนะ ใช้ปลายใช้ปลาย ครูบอกว่าไง จุ่มสีแล้วก็แตะกระดาษซะหน่อยเบาๆเบาๆเออน่ะเร็วรีดสีออกแล้วคราวนี้ลองลองรูปดิ คราวนี้เหมือนดินสอเลย เออ เออสวยมากเลยพัด โอเคครับครูคอยดูเสร็จแล้วนะโอเคไม่ไม่ออกคือเยี่ยมเลย ขอบคุณพี่ซีอารุรีให้นั่งพัดได้นั่งฝึกเรื่องสี ของลายไทยไอ้ฝึกเรื่องสีลงในขนบครับกล่าวขอบพระคุณบิ๊กซีอารุรีครับที่ทำให้ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสีครับ ตะพัดสองนิ้วหน่อยตะพัดสองนิ้วหน่อย โอเคครับอ่าสู้ตาย ล้างคู่กันให้สะอาดนะอันนี้อันนี้ เราลงสีเขียวใช่ไหมเราก็ลงสีเขียวให้หมดตรงไหนมีสีเขียวเราก็ลงให้หมดโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวครูช่วยนี้อันนี้มันเล็กมากครูกลัวเสีย เอ้ยดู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  ตรงนี้มันเล็กมากครูจะช่วย แค่สองจุด หนึ่งสีนี้นะช่วยแค่สีนี้ กับสีนี้ อ้าวครูลงผิดอีกเวรกรรม โกรธกันไหมนี่ ครูลงผิดครูลงผิด เออพลาดได้ไงวะเนี่ย อะไร อืม หยุดก่อนนะ ผมพลาดเอง ดูดสี เดี๋ยวจะสอนดูดสีนะถ้าเกิดลงพลาดเราสามารถดูดมันขึ้นมาได้ อ่าครูแก้แล้ว อ่าบาย ลงให้หมดตะพัดลงให้หมด ผมเลิกอัดแล้วครับเดี๋ยวมาดูงานเสร็จพัดกันนะ ผมช่วยจุดเล็กๆจุดเนี้ย เพราะว่ามันเล็กมากกลัวเขาไม่เข้าใจมันจะเละ แล้วผมดันลงพลาดไปสีเขียวด้านหน้าอีก <laughs> หน่อยหนึ่ง โอเคครับ อืม เออถูกนะ <laughs> ผมพลาดอีกอะ คิดหลายอย่างจัดเออ โอเคครับอ่าแห้งแห้งแห้งเราจุ่มน้ำใช่ไหม จุ่มน้ำจุ่มสีเออบอกแล้วอย่าให้มันแตกคราวนี้ผู้การแตกจัดการเลยนะพัด โอเคครับเดี๋ยวไม่ได้คอยดูงานเสร็จทีเดียวเลยดีกว่าครับ กับแบบฝึก เออ ผมผมชอบตรงนี้ให้เขารู้จักใช้พู่กัน พื้นที่เล็กพื้นที่ใหญ่
มือหนูสั่นหมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับเรายังเด็กอยู่ อ่ะพอพอพอ นี่นี่ เล็กมากเลยเล็กมากเลยไหวไหมพู่กันพู่กันปลายพู่กันเออหัดใช้ปลายพู่กันโอเค โอเค เออจิ้มจิ้มให้มันให้กระดาษมันดูดสีไม่งั้นมันก็จะเลอะ เล็กมากเลยแต่พัดให้หัดใช้ไปพู่กัน โอ้เจ็ดนาทีแล้วครูเลิกหยุดอ่านก่อนนะตะพัด ทำให้ดีครับ ตอนนี้พัด เก่งมากทำเก่งมากผมก็เลยให้พ่อปู่ศรีสุโธไปเป็นของขวัญครับ โกรธกันไหมครับวาดเล็กโกรธกันไหมครับโอ้น่ารักมากเลยชอบไหมพ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วผมไปเพิ่มพญานาคล้อมได้ไหม
ได้ครับ อ่ะครูให้ไปไปเติมวิวทิวทัศน์เติมน้ำลงสีแล้วนี่ลงสีน้ำเป็นแล้วนี่มีสีน้ำด้วยครูโน้ตให้ไป อ่ะเขียนเสร็จอ่ะเขียนไปแล้วครูถาม สีขั้นที่หนึ่งมีสีอะไรบ้างตะพัด
มีสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรสีขั้นที่หนึ่งนี่ลูกศรบอกม่วงม่วงมาจากไหนสีขั้นที่หนึ่ง สีขั้นที่หนึ่งมีสีอะไรบ้าง
สีแดงก็สีเหลืองแล้วก็ สีน้ำเงิน
สีขั้นที่หนึ่งมีอะไรผสมกันได้ไหม โอเคไม่มีอะไรผสมกันได้นะครับแล้วสีขั้นที่สองมีสีอะไรบ้างครับ
มีสี ส้มแล้วก็สีเหลือง
ก็สี
สีเขียว
โอเคครับ
ก็สีเหลือง
สี สีขั้นที่สองเนี่ยมาจากสีมาจากการผสมกันของสีขั้นที่
หนึ่ง
โอเคอาตีมือเอาไปใช้ด้วยนะในโรงเรียน อันนี้พัดทำเสร็จแล้วครับผมมาให้ของขวัญ หลวงพ่อปู่ศรีสุโธครับอันนี้พัดลงเอง เขาก็ยังเด็กอยู่ปหนึ่งลงครั้งแรก <laughs> สอนให้ใช้ ผมให้ลากเส้นยาวเลย ให้เขารู้จักใช้ เส้นเล็กเส้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นรู้จักใช้ปรับหน้าพู่กันนะครับ ก็ยังไงให้แบบฝึกพัดเป็นวิทยาทานของ ถ้ายังไงผมก็ไม่เก่งให้เป็นแบบฝึกวิทยาวิทยาทานของครูที่ต้องการจะฝึกฝนเด็กๆนะครับ เอาแบบฝึก ให้ซ้อมพู่กันอย่างเงี้ยไปดีมากเลยผมซ้อมเขาไม่เท่าไหร่เขาใช้พู่กันเนี่ยอยู่ในกรอบเลย โอเคครับ
ต้องขอคู่กันใหม่ได้ไหม
อะไรครับ
ต้องขอ
ขอคู่กันไปด้วยใช่ไหม อ่าครูให้เลยด้ามหนึ่งคู่กันอยู่ไหนเอ่ยคู่กันไหนเอ่ย นี่อ่าครูให้คู่กันให้สีได้เลยนะ อ่า วันนี้รู้สึกชอบไหมเรียนรู้เรื่องสี อ้าว จบการสอนวันนี้ เอาใหม่ถามใหม่ สีขั้นที่หนึ่งมีอะไรผสมกันได้ไหม
ก็ได้
สีขั้นที่หนึ่งมีสีอะไรบ้าง
สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน
สีขั้นที่สองมีสีอะไรบ้าง
สีส้มสี เขียวสีม่วง
สีขั้นที่สองมาจากสีขั้นที่เท่าไหร่
ขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่ง
ผสมกัน โอเคเอาไปใช้ด้วยนะเนี่ยใช้ตลอดชีวิตเลยเนี่ยผสมสีได้ทุกสีเลยเนี่ยมีแค่สามสีเราผสมได้ทั้งโลกเลยโอเคไหมอ่ะจบการสอนใครหัวหน้าห้อง อ่ะใครใคร
โอ้
ตาพัดอ่ะเรียนคนเดียวหัวหน้าห้องอ่ะพูดเอา
ขอบคุณครับคุณครู
บอกบอกนักเรียนเคารพไหม
นักเรียนทุกคนความเคารพคุณครูขอบ
โอเคครับคุณแม่จบการสอนแล้วครับ โอเคครับ
หนึ่งร้อยบาท
ครับผม ขอจบการสอนครับแบบฝึกครับ จับจับงานด้วยไหมจับงานด้วยไหม โอเค อ่า
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่